สวัสดีครับ ผมอาจารย์บอม MindMap Guru นะครับ วันนี้ก็มีหนึ่งเรื่องที่อยากจะลองเอามาใช้ MindMap สรุปนะครับ แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ดูซิว่าเอ๊ะเวลาเราสรุปไปแล้วเนี่ย เราจะเอา MindMap มาใช้ประโยชน์ยังไงนะครับ อย่างวันนี้เป็นเรื่องของทักษะที่ทุกคนควรจะมีนะครับ ก็แผ่นนี้สรุปออกมาใน สี่ เรื่องด้วยกันนะครับ เป็นเรื่องที่หนึ่งก็คือทักษะตระกูล Q ก็เดี๋ยวจะมาเล่าอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันที่สองคือเจาะลึกเข้าไปใน AQ ว่า AQ คืออะไรนะครับ อันที่สามคือ การเปรียบเทียบคนเนี่ย ถ้าเป็นเหมือนภูเขาเนี่ย จะเปรียบเทียบยังไงนะครับ จากหลักการนี้แล้วก็อันที่สี่คือแนวทางการพัฒนา AQ ให้สูงขึ้นนะด้วยเทคนิค LEAD นะครับ แอล อี เอ ดี นะครับอ่ะเราลองมาดูกันเลยนะครับ อันที่หนึ่งคืออันนี้นะครับ เวลาเราใช้ MindMap เราสรุปไปแล้วเราอยากจะมาทบทวนนะครับ หรือเรียนรู้หรือเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังนะครับ ทักษะตระกูล Q มีอะไรบ้างเมื่อก่อนเราก็จะรู้จักเรื่องของอะไรครับ ไอ คิว ไอ คิว ก็เป็นเรื่องของสติปัญญานะครับ อี คิว เป็นเรื่องของอะไรครับ เรื่องของการความฉลาดทางด้านอารมณ์ใช่ไหม ไอ คิว ด้านสติปัญญา อี คิว ด้านอารมณ์นะครับ แล้วมันยังมีอีกหนึ่งอันนะครับ ที่เราควรจะรู้จักมันนะครับ ก็ในเรื่องนี้ก็จะนำเสนออีกหนึ่ง Q ที่สำคัญคือ AQ AQ คือความฉลาดในการรับมือกับปัญหานะครับ เวลามีปัญหาเนี่ยเรารับมือกับมันยังไงนะครับ เราก็ลองมาดูนะครับ ถ้าเรามี AQ เยอะๆ เราก็จะสามารถจัดการกับปัญหาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เหมาะกับใครบ้างนะฮะอย่างข้อมูลนี้เขาก็เน้นไปในเรื่องของมนุษย์ออฟฟิศหรือคนที่ทำงานนะครับ เขาบอกว่า AQ เนี่ยเหมาะกับทั้งผู้บริหารแล้วก็พนักงานทั่วๆไปด้วย สรุปแล้วคือเหมาะกับทุกคนนั่นแหละครับ ตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็สามารถที่จะปลูกฝังเทคนิคนี้ได้เหมือนกันนะครับคราวนี้เรามาดู AQ กันนะครับ AQ คืออะไรครับ ความฉลาดในการรับมือกับปัญหานะครับ ทั้งในด้านของอะไรครับ ร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับ ถูกบัญญัติขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ โดย Professor Paul นะครับคนนี้นะครับ ใช้ประเมินความสามารถนะครับ ในการรับมือและในการตอบสนองต่อความทุกข์ยากนะครับนะเป็นความสามารถในการรับมือของเรื่องเกี่ยวกับความทุกข์ยากนะครับเขาบอกว่าผู้นำที่ดีเนี่ยจะต้องมี AQ นะครับ ยิ่งอยากเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จเนี่ย AQ ก็ต้องยิ่งสูงเลยนะครับ โดยมหาลัยดังๆบนโลกใบนี้นะครับ ก็บอกว่าทั้ง Harvard เอ็ม ไอ ที แล้วก็ Carnegie Mellon นะครับ บอกว่า AQ เนี่ยเป็น Golden Standard เลยนะครับ เป็นใช้ประเมินคนเลยนะครับว่าเขาจะสามารถจัดการกับความท้าทายได้ดีขนาดไหนนะครับ โอ้นี่ก็เป็นแบบเรื่องของ AQ เลยนะครับ คราวนี้เขาก็มีการเปรียบเทียบนะครับว่าถ้าเราเปรียบเทียบคนออกเป็นสักสามเปรียบเทียบคนกับภูเขานะครับ มันจะแบ่งคนเนี่ยออกเป็นได้สามรูปแบบด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งคือ quitters นะครับ ก็คือมนุษย์ล้มเลิกนะครับ เป็นมนุษย์ล้มเลิกนี่แบบเขาจะมีคุณสมบัติคือ AQ เขาต่ำนะครับ คือเจอปัญหายากๆก็ยอมแพ้และไม่พยายามเลยนะครับ หมดหวังสิ้นหวังนะครับ คนกลุ่มนี้ ในองค์กรก็ไม่ควรจะเก็บไว้นะครับ อันนี้ เป็นข้อมูลนะเขาบอกว่าเหมือนแบบว่าเป็นคนที่เจออะไรก็ท้อไปหมดเลยนะครับ ประเภทที่สองคือเป็น climbers นะครับ คือท่าดีทีเหลวนะครับ พวกนี้จะอยู่ใน comfort zone ของตัวเองสูงเลยนะ ตอนแรกๆก็ดูแบบกระตือรือร้นดีนะครับ มี AQ กลางๆนะครับ แต่พอเจอปัญหายากๆปุ๊บ ตอนแรกคือสู้ ต่อมาก็หยุดพัก ต่อไปก็ล้มเลิกนะครับ ไม่แก้ต่อแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถ เขาบอกคนกลุ่มนี้ไม่สามารถที่จะช่วยทำให้เป้าหมายขององค์กรประสบความสำเร็จได้นะครับ อีกประเภทหนึ่งคือประเภทที่สามนะครับ เป็น climbers นะครับ ก็รูปภาพก็แบบกำลังปีนเขาอยู่นะ มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จนะครับ เป็นมนุษย์นักแก้ปัญหานะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ทำไมครับ โอ้โห AQ เขาสูงมากๆเลยนะครับ เวลาเจอปัญหายากๆเนี่ยเขาสู้นะครับ สู้อดทนนะครับ มองโลกในแง่ดีนะครับ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ จนทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ประสบความสำเร็จเลยนะครับ ก็คนกลุ่มนี้ก็จะเป็นคนกลุ่มที่เป็นสมบัติเลยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นพนักงานในอุดมคติเป็นทรัพย์สินขององค์กรเลยนะครับนะนี่คือคนสามประเภทนะครับ เราก็ลองดูซิว่าเอ๊ะเราอยู่ในประเภทไหนนะครับ ถ้าเรายังไม่ดีพอต้องรีบพัฒนาตัวเองให้ให้ดีขึ้นนะครับอ่ะคราวนี้แนวทางในการที่เราจะพัฒนา AQ ของเราเนี่ยให้เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยอ่ะคราวนี้เรามาดู AQ กันนะครับ AQ คืออะไรครับ ความฉลาดในการรับมือกับปัญหานะครับ ทั้งในด้านของอะไรครับ ร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับ ถูกบัญญัติขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ โดย Professor Paul นะครับคนนี้นะครับ ใช้ประเมินความสามารถนะครับ ในการรับมือและในการตอบสนองต่อความทุกข์ยากนะครับนะเป็นความสามารถในการรับมือของเรื่องเกี่ยวกับความทุกข์ยากนะครับเขาบอกว่าผู้นำที่ดีเนี่ยจะต้องมี AQ นะครับ ยิ่งอยากเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จเนี่ย AQ ก็ต้องยิ่งสูงเลยนะครับ โดยมหาลัยดังๆบนโลกใบนี้นะครับ ก็บอกว่าทั้ง Harvard เอ็ม ไอ ที แล้วก็ Carnegie Mellon นะครับ บอกว่า AQ เนี่ยเป็น Golden Standard เลยนะครับ เป็นใช้ประเมินคนเลยนะครับว่าเขาจะสามารถจัดการกับความท้าทายได้ดีขนาดไหนนะครับ โอ้นี่ก็เป็นแบบเรื่องของ AQ เลยนะครับ คราวนี้เขาก็มีการเปรียบเทียบนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราเปรียบเทียบคนออกเป็นสักสามเปรียบเทียบคนกับภูเขานะครับ มันจะแบ่งคนเนี่ยออกเป็นได้สามรูปแบบด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งคือ quitters นะครับ ก็คือมนุษย์ล้มเลิกนะครับ เป็นมนุษย์ล้มเลิกนี่แบบเขาจะมีคุณสมบัติคือ AQ เขาต่ำนะครับ คือเจอปัญหายากๆก็ยอมแพ้และไม่พยายามเลยนะครับ หมดหวังสิ้นหวังนะครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นคนกลุ่มนี้ ในองค์กรก็ไม่ควรจะเก็บไว้นะครับ อันนี้ เป็นข้อมูลนะเขาบอกว่าเหมือนแบบว่าเป็นคนที่เจออะไรก็ท้อไปหมดเลยนะครับ ประเภทที่สองคือเป็น climbers นะครับ คือท่าดีทีเหลวนะครับ พวกนี้จะอยู่ใน comfort zone ของตัวเองสูงเลยนะ ตอนแรกๆก็ดูแบบกระตือรือร้นดีนะครับ มี AQ กลางๆนะครับ แต่พอเจอปัญหายากๆปุ๊บ ตอนแรกคือสู้ ต่อมาก็หยุดพัก ต่อไปก็ล้มเลิกนะครับ ไม่แก้ต่อแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถ เขาบอกคนกลุ่มนี้ไม่สามารถที่จะช่วยทำให้เป้าหมายขององค์กรประสบความสำเร็จได้นะครับ อีกประเภทหนึ่งคือประเภทที่สามนะครับ เป็น climbers นะครับ ก็รูปภาพก็แบบกำลังปีนเขาอยู่นะ มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จนะครับ เป็นมนุษย์นักแก้ปัญหานะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ทำไมครับ โอ้โห AQ เขาสูงมากๆเลยนะครับ เวลาเจอปัญหายากๆเนี่ยเขาสู้นะครับ สู้อดทนนะครับ มองโลกในแง่ดีนะครับ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ จนทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ประสบความสำเร็จเลยนะครับ ก็คนกลุ่มนี้ก็จะเป็นคนกลุ่มที่ เอ่อ เป็นสมบัติเลยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นพนักงานในอุดมคติเป็นทรัพย์สินขององค์กรเลยนะครับ อ่า นี่คือคนสามประเภทนะครับ เราก็ลองดูซิว่า เอ๊ะ เราอยู่ในประเภทไหนนะครับ ถ้าเรายังไม่ดีพอต้องรีบพัฒนาตัวเองให้ ให้ดีขึ้นนะครับ อ่า คราวนี้แนวทางในการที่เราจะพัฒนา AQ ของเราเนี่ยให้เพิ่มสูงขึ้นเนี่ย เขาบอกว่ามันมีเทคนิคอยู่นะครับ คือ แอล อี เอ ดี หรือ LEAD เนี่ยนะครับ เทคนิคในการพัฒนาให้ AQ สูงขึ้นนะครับ ก็ตามตัวย่อนะครับ ทั้งสี่ตัวเลย อันแรกก็คืออะไรครับ Listen to your response to adversity นะครับ ก็คือเวลาเจออะไรปัญหาอย่าเพิ่งตื่นตูมนะครับ ก็ดึงสติตัวเองกลับมาก่อนนะครับ อันแรกอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจนะครับ ดึงสติตัวเองกลับมาให้ได้ก่อน step ที่สองคือตัว E นะครับ ตัว E establish accountability นะครับ ก็คือแสดงความรับผิดชอบนะครับ ไม่โทษปัจจัยอื่นๆเลยนะครับ ลองวิเคราะห์ดูซิ เอ๊ะ มันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ แล้วก็เขาใช้keyword ว่า step back คือกลับมามองก่อน มาคิดวิเคราะห์นะครับ ใน step ต่อไปนะครับ ตัว E เนี่ย step back กลับมาแสดงความรับผิดชอบก่อนนะ แล้วอันต่อไปคือตัวตัว A นะครับ analyze the evidence นะครับ ก็คือเริ่มแล้ว พอเราถอยกลับมามองนะครับ เราก็เริ่มมาวิเคราะห์ดูซิว่าเฮ้ยทุกมุมมอง หรือว่ามันเป็นมันมีข้อดีข้อเสียยังไง จะมีวิธีการแก้ไขแบบไหน มีสิ่งไหนที่เราควบคุมได้ควบคุมไม่ได้บ้างนะครับ จนไปถึงอันสุดท้ายก็คือ do something ก็คือลงมือทำอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อไม่ให้ปัญหานั้นนะมันค้างคาอยู่นะครับ ก็พยายามแก้ปัญหานั้นให้ประสบความสำเร็จนะครับอ่านี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของหนึ่งทักษะที่ทุกคนควรจะมีครับ แล้วเวลาเราสรุปไว้แบบนี้เราจะเอามาทบทวนเอง เราจะเอาไปสื่อสาร เราจะเอาไปสื่อสารให้คนอื่นเนี่ย มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มันทำได้ง่ายนะครับ ครับ ก็นี้ก็ฝากไว้พัฒนา AQ กันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ